แล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนแห่งความรักค่ะ เดือนนี้นะคะเราจะทำขนมที่จะเป็นสื่อแห่งความรักให้แก่กันเนาะ ใน 10 วันนี้นะคะ ครูเล็กจะมีขนมนานาชาติมาให้พวกเราดูเลยค่ะ เริ่มจากวันนี้นะคะ ขนมเปี๊ยะกุหลาบรูปหัวใจค่ะ
เริ่มจากนะคะเราก็จะมีน้ำแล้วก็น้ำมันน้ำตาล แล้วก็ไข่นะคะ เราจะเติมน้ำลงไปในน้ำตาลเลยค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ มากน้อยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาไปละลายอีกทีหนึ่งในตอนที่เราผสมกับแป้งเนาะ ใส่เกลือลงไปเลยได้นะคะ แต่ว่าคุณเล็กเอาเกลือใส่ลงไปในแป้งแล้วค่ะ ตามด้วยไข่นะคะ ไข่อันนี้เอามาตีเหมือนไข่เจียวอะนะคะ แล้วก็เอามาชั่งค่ะ ตามน้ำหนักเนาะ สูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะ ตามด้วยน้ำมันไปเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ คนให้ละลายนะคะ ถามว่าเข้ากันไหม ไม่เข้าหรอกค่ะ น้ำกับน้ำมันเนาะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนผสมของแป้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำสูตรใหญ่นะคะ เพื่อนๆก็ใช้เครื่องตี เครื่องผสมอาหารทำได้เลยค่ะ แต่วันนี้คุณเล็กทำนิดเดียว ก็เลยใช้มือนวดค่ะ เราจะใช้พายนะคะ คนแบบนี้ไปก่อนเนาะ อันนี้เป็นสูตรเล็กๆสำหรับ
1 กล่องที่เราจะมอบให้กับคนที่เรารักนะคะ
ไว้แบบนี้แล้วเนาะ เราก็ใช้มือค่ะ มือสะอาดนะคะ ล้างให้เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ผสมไปเลย นวดไปเลย นวดได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำของธีมวาเลนไทน์ใช่ไหม เราก็ต้องไปเติมสีอะไรดี สีแดงค่ะ เราก็ต้องไปเติมสีแดง หัวใจสีแดง สีนี้เพื่อนๆใส่ได้ตามสะดวกเลยนะคะ เดี๋ยวคุณเล็กจะใช้สีน้ำค่ะ ของเราสูตรเล็กๆเนาะ เราก็ใส่แค่นิดหน่อยค่ะ พอใส่สีลงไปแล้วนะคะ เราก็นวดต่อให้เขาเนียนแบบนี้ค่ะ พอเนียนได้แบบนี้แล้วเราก็จะเก็บเอาไว้ค่ะ จะเก็บใส่กล่องหรือเก็บใส่ กะละมังใส่ชามอะไรได้หมดนะคะ เพียงแต่ไม่ให้ลมเข้าเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวคุณเล็กจะเก็บใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ค่ะ นี่นะคะ ไม่ให้ลมเข้าค่ะ ปิดกั้นลมไว้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแป้งในกันนะคะ ในส่วนของแป้งในนะคะ เราก็จะนำแป้งกับน้ำมันมาผสมกันได้เลยค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ อันนี้แค่ นวดนวดให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะ เนื้อแป้งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราต้องการเติมสีนะคะ เราก็สามารถเติมสีลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็นวดนวดแป๊บเดียวเขาก็จะเข้ากันค่ะ อย่างนี้เดี๋ยวคุณเล็กก็จะเก็บไว้ในถุงเหมือนเดิมนะคะ พักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ทั้งแป้งนอกแป้งในนะคะ ครบเวลาพักแป้งของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งนะคะ อันนี้คือแป้งนอก อันนี้คือแป้งในเนาะ เราก็จะแบ่งแป้งนอกนะคะ 40 กรัมค่ะ แล้วก็แบ่งแป้งในนะคะ ก้อนละ 20 กรัมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแผ่แป้งออกค่ะ แผ่แป้งนอกออก เพราะว่าแป้งนอกเขาจะสามารถยืดได้นะคะ ยืดได้เยอะเลย ดูอีกรอบนะคะ แผ่แป้งนอกแล้วก็ใส่แป้งในลงไปค่ะ แล้วก็ห่อให้มิด แค่นี้เองค่ะ สูตรนี้จริงๆจะทำได้ประมาณ 30 ลูกนะคะ แต่ว่า วันนี้คุณเล็กแบ่งมาทำเป็นตัวอย่าง สินค้าขายในวันวาเลนไทน์อะค่ะ คุณเล็กก็เลยแบ่งมาแค่นี้ก่อนเนาะ นี่นะคะ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็จะเก็บเอาไว้ในกล่องนะคะ ในภาชนะที่ปิดฝามิดชิดเลยค่ะ ไม่ให้ลมเข้านะคะ พักไว้อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ พอเราหมักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ของรูปหัวใจนะคะ ที่เราจะใช้กัน ในวันนี้ แบบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะมีพิมพ์แบบไหน แล้วก็อยากได้ขนาดแค่ไหนนะคะ เราก็เลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณเล็กจะใช้อันนี้นะคะ แป้งของเรานะคะ แป้งนอกแป้งในเมื่อกี้บอกไปแล้ว ข้างนอก 40 ข้างใน 20 นะคะ เราจะรีดรอบแรกค่ะ แล้วก็ม้วนลงมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาวางตั้งแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราม้วนลงมาแบบนี้เนาะ เราก็มาวางตั้งแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็รีดไปค่ะ รอบนี้เราจะรีดให้บางที่สุด แบบนี้นะคะ เราก็จะม้วนลงมาค่ะ ถ้าเราใช้หัวใจดวงเล็กนะคะ เราก็จะแบ่ง4ค่ะ แต่วันนี้คุณเล็กจะใช้ ดวงใหญ่นะคะ เราก็จะ แบ่ง2ค่ะ คลึงแป้งนะคะ ให้เขาเป็นวงกลมๆเลยค่ะ เราก็จะเห็นลายตรงกลางชัดเจน ไม่ต้องกดแรงนะคะ ถ้ากดแรงเดี๋ยวลายหายเนาะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาห่อไส้ของเรานะคะ ขึ้นเหมือนเปี๊ยะกุหลาบอะค่ะ แต่ว่าเราจะทำเป็นเปี๊ยะหัวใจ พอได้แบบนี้แล้วเนาะ เราก็เอามาใส่ในพิมพ์ของเราเลยค่ะ แล้วก็จัดให้เขาไปตามพิมพ์นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะจัดให้เขาเข้าทรงเป็นรูปหัวใจค่ะ แค่นี้ค่ะ ได้เป็นรูปหัวใจแล้วค่ะ เราก็จะได้หัวใจจิ๋วมา2ดวงนะคะ น่ารักเนอะ เสร็จแล้วค่ะ ไปอบกันเลย ขนมเปี๊ยะรูปหัวใจเรานะคะ เย็นลงแล้วค่ะ ต้องเย็นสนิทแบบนี้เลยค่ะ ถึงจะเอามาใช้ได้นะคะ
พอเปี๊ยะเราเย็นแล้วนะคะ เราก็จะเอามาอบควันเทียนกันค่ะ
ถ้าใครชอบกลิ่นของควันเทียนนะคะ เราก็สามารถไปอบควันเทียนก่อน แล้วค่อยมาแพ็คก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบกลิ่นกุหลาบ เราก็สามารถใส่กลิ่นกุหลาบลงไปตอนที่เราผสมแป้งได้เลยค่ะ สวยงามน่ารักนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเนาะ เป็นไอเดียของวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูเนาะ แต่ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคุณเล็กไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมีขนมวาเลนไทน์อะไรมาอวดอีก เพื่อนๆจะได้เห็นก่อนใครเลยค่ะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ สวัสดีค่ะ